สวัสดีครับบ่ายวันนี้นะครับเดี๋ยวจะทำก๋วยเตี๋ยวกินนะครับ จะทำก๋วยเตี๋ยวลักษณะเอาผักคะน้านะครับไปเป็นผัก ผมก็เลยมาตัดผักคะน้าผมก่อนนะครับ เอาต้นไหนดีเนาะ ต้นนี้ดีกว่า ต้นนี้นะครับ เราจะตัดเอานะครับ ให้เขาแตกหน่อมา นี่ ต้นนี้อีก มันทีๆกันนะต้นนี้อีก สองต้นแล้ว ต้นใหญ่ๆนะครับผม อันนี้ยอดมันก็มียอดแตกใหม่แขนง แตกใหม่ก็คักได้ครับพี่น้องนี่ เอานี้ว่าแขนงเนาะเดี๋ยวตัดต้นใหญ่ไปก่อนมัน บ่ได้กินมันโดนละ สามต้น สี่ต้นน่าจะพอครับ นะ ได้แล้วครับคะน้าไปใส่ สี่ต้นน่าจะพอ กรึบ ใบนั้นร่วงไปแล้ว มันน่าจะแก่แล้วล่ะ ไปครับกลับครับผมกลับไป ทำก๋วยเตี๋ยว ได้แล้วครับสี่ต้น อึ๊บ งามๆครับพี่น้อง ปลอดสาร 100% นี่ครับผม ขาขนาดได้พี่น้องเลย ไปทำก๋วยเตี๋ยวกันครับ
แม่จะอ่านช้อยมาหนึ่ง
ตอนนี้เราก็ต้มน้ำแล้วครับ เรามีน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูป นะครับมาอันนี้เราต้มน้ำเปล่าให้เดือดก่อนต้มน้ำเดือดก่อน
เอาเส้นออกมาหน่อยวุ้นเส้นอ่ะ
นี่นะ วุ้นเส้นจะเป็นก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นใช่ไหม
ใช่มันมีวุ้นเส้น
โอเคได้เลยครับผม
มีความยินปรีดา
เราก็จะเป็นกล้วย หอมแล้วก็น้ำว้านะครับเนาะผลไม้เราหน้านี้กินกล้วยครับปลอดภัยแล้วก็ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุนะครับต่างๆ แคลเซียมเยอะมากเลยแล้วครับวุ้นเส้นมาแล้วครับผมเพื่อนๆจะทำก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นนะครับ
แม่อ่านแล้วอ่านแล้ว
เนื้อก็จะเป็นเนื้อหมูครับ แช่ก่อนนะครับออกจากตู้เย็นตู้แช่ครับผม แช่ก่อนแช่ก่อนมันยังไม่อ่อนนะครับ เดี๋ยวก็คงมาทำครับตอนนี้ก็หั่นหมูแล้วนะครับผม
นี่เราสนุก
เราจะทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆกันนะครับเราได้กินคะน้าของเราแล้ววันนี้
ถูกไหม
หลังจากที่เอามาผัดนะครับจะไม่เคยเอามาทำก๋วยเตี๋ยวเลยคะน้าเดี๋ยวนี้จะเอามาทำก๋วยเตี๋ยวครับ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนื้อหมูลวกเสร็จแล้วครับผม รอทำก๋วยเตี๋ยวต่อไปครับลำดับต่อไปเนื้อหมูลวกเสร็จแล้วเอาละครับตอนนี้ คะน้าแล้วก็ หั่นเป็นชิ้นแล้วครับผม มันอาจจะไม่อวบอิ่มสวยงามเหมือนคะน้าในตลาดแต่มันก็เป็น คะน้าที่เราปลูกเองนะครับ ปลอดภัยกินได้อย่างสบายใจ หม้อก็เดือดพร้อม หมูสีเหี่ยวได้แบบมันโดดเนาะ
ก็บอกว่าให้เอาลงมือเถอะ
ลงหมดก็คือ ลงพร้อมทุกอย่างตัวจังลงที เอาแล้วครับมาแล้วครับ จะลงคะน้าแล้ว
ลงเลย
น้ำซุปมันดิเอาหมูออกมาได้ก่อนเอา
ก็ยังว่ารู้ว่าอันนี้ก่อนก็ยังว่าอยู่
ลวกเอาออกเลยหมูออก หมูเรา อันนี้ลวกเสร็จเรียบร้อย เอาใส่ในนี้แหละ ฮะ
มันเอาลงบ่ได้
อันนี้คือปตักขึ้นไปอีก
เดี๋ยวมันลง
ถ้าพี่ตักก็ยังได้เลย หมดแล้ว ก็เอาน้ำเลยแล้วเห็นน้ำซุปมันนะน้ำลวกหมูนี่ ว่าสิลวกพักดิ เป็นก๋วยเตี๋ยวที่เราทำเองนะครับผม แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวร้านหน้าก็ไม่ใช่นะครับ ลวกผักหนามันจังขม วันนั้นดูจากช่อง
ยังบ่ได้อยู่
ปิยา อะไรนะปิยา กิน แบบปิยา เพิ่นแนะนำมา เอาอีกลวกอีก
เด็กน้อยจะกินได้อยู่อ่ะ
กินได้
ไม่จะกินได้อยู่
ปิยาชาแนลกินแบบ ปิยาชาแนลแนะนำมานะครับขอบคุณนะครับไปยังช่าง ปิยาชาแนล
ลงมาบอก
ลงมาเลย ใส่เกลือกับน้ำมันพืชผมได้ มันจะบ่ช้ำเราบอก ใช่ใช่จำได้ ขอบคุณช่องปิยาชาแนลนะครับใส่น้ำมันพืชนิดนึงแกบอกแล้วก็เกลือ แล้วผักมันจะไม่ช้ำ เปิดให้หน่อย พอเอาอีก นะครับเทคนิคนะครับเป็นกลยุทธ์นะครับ เราดูศึกษามาจากเพื่อนแล้วเราก็มาทำตาม การลวกคะน้าไม่ให้ช้ำ เอาแล้วต่อไป แกลวกเสร็จแล้วแกก็เอาไปผัด คะน้าหมูกรอบอร่อยเลยครับ
แต่น้อยสิได้เป็นคือน้อยแท้ ตักทีละเส้นบ่ได้ได้เลย
ตอนนี้ลวกเส้นก่อนนะครับ เป็นวุ้นเส้นนะครับผม โอเคได้แล้ว ดินมีตั้งหลายชนเผ่า รวมกันเข้าและเป็นไทยนคร นครพนมนะครับ แหล่งธรรมะธรรมชาติน่าสะออน เป็นกลุ่มเป็นก้อนย้อนมีวัฒนธรรม นะครับ อารมณ์ดีครับ
เอ๊ะ มันของ
น้ำร้อนลวกไปแล้วครับผม ได้มา2ชามนะครับผม1ชาม ชาม2ต่อไปน้ำซุปเราไม่รู้อยู่ไหนครับ มาแล้วเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวสูตรเข้มข้น ฟ้าใส โฆษณาด้วยนะครับฟ้าใสต้องเข้าแล้วโฆษณาฟ้าใสต้องเข้าแล้ว
ใส่เยอะไม่ได้นะเค็ม
โอ้โหใช่ใช่
มันเข้มข้น
นี่นะครับหอมใส่ไม่รากผักชี น้ำซุป
ต้องหั่นใส่
ต้องหั่นรากผักชีด้วยนะครับผักชีเราล้างมาสะอาดแล้วนี่ จะได้เปื่อย นี่ครับรากผักชี หอมแล้วเหลือแต่ลูกชิ้น
เรามี
ปรากฏว่าวันนี้ลูกชิ้นเราไม่มีนะครับที่บ้าน <laughs> หมดนะครับ
มีแต่มะยมดองเอาไหม
นี่ครับ เอาน้ำอันนั้นนี่มาใส่ แต่น้ำมันได้แล้วล่ะน้ำมันโอเคแล้วเขาใส่หมดแล้วสมมติว่าเราอยากใส่กระเทียมดองก็ได้อยู่ โอ้นี่ครับกระเทียมเจียวมาแล้ว ขาดบ่ได้เด้อกระเทียมเจียว ของแท้เลย
หอมเจียวเหรอ
หอมอันนี้หอมเจียวเอาได้หมดแทนกันได้ กระเทียมเจียวเราหมดแสดงว่าหมดนะเอาหอมเจียวก็ได้ หั่นหอมใส่ ปิดเลยบ่หม้อนี่ ขั้นตอนต่อไปก็ นี่ครับ นี่ครับของเราน้ำก๋วยเตี๋ยวสูตรเข้มข้นสำเร็จรูป เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับแต่ว่าเราประยุกต์ทำหมูนะครับนี่ หอมเราก็พร้อมแล้วตอนนี้ โอ้เสียดายครับเอามาให้ผมแล้วครับ อย่าไปทิ้งมัน ของแซ่บเลย เอาแล้วครับ เติมน้ำซุปแล้ว ก๋วยเตี๋ยวสูตรนี้ไม่ต้องไปหาซื้อชามละ50-60ครับ เราทำเอง
เติมพริกมา
ของผมชามเลยครับ ชามนู้นเนาะ นี่ครับเรียบร้อยแล้วก็ปรุงรสด้วย น้ำปลาพริกไทย น้ำตาลทราย แล้วแต่จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ปรุงนั่นเองนะครับผม ส่วนต้มไก่เราก็เอาไว้กินอีก
พริก
อันนี้เหลือไว้ทำอะไรตัวนี้
มันใส่เยอะแล้วไอพริกมันกลัวมันไม่กิน พริก
ให้พ่อ เสียดายนี่หอมใส่ให้หมดเลย หั่นมันละ
มาเอาไหมก๋วยเตี๋ยวนี่ ก๋วยเตี๋ยวนี่
เปิดพริกผงนะครับ
เตี๋ยว
เราจะกินน้ำตาลทรายแดงนะครับ
เมื่อกี้ลูกชิ้นเลยนะ
ผงชูรสยังไม่ได้ใส่เลยพริกเปิดให้พ่อดิ
ไม่กินเยอะแม่อ้วน
ใช่ใช่ ใส่พริกพ่อเลย
ฮะ
หมดเลย
แค่นี้ก็อ้วน
โอ้อ้วนตรงไหนลูก
เนี่ย
ผอมก็ล่องอยู่
พอเจ็บ
เดี๋ยววันนี้พาไปเดินงานกาชาดสกลนคร
คว้าเงินตัวเอง
ต้องแวะไปดูไอ้นั่นก่อนอาบน้ำเรื่อยๆแบบนี้เด้อ ไปดู เด็กๆโรงเรียนพ่อเขาเตะฟุตบอลกันแป๊บนึงให้กำลังใจเขาหน่อย
ที่ไหน
วันก่อนก็ไม่ได้ไป
ที่ไหน
วันนี้เขาแข่งที่โรงเรียนพ่อไปนะ
แป๊บเดียวเหรอ
แป๊บเดียวให้กำลังใจเขาซื้อน้ำไปฝากเขา
ทุบกระปุกให้หน่อย
น้ำเรายังเหลือไหม
ว่า ทุบกระปุกให้หน่อยจะควักเงินตัวเองไป 1,000
บอก
จะไปซื้อสัตว์เลี้ยง
โอ้เอามาเนี่ยมันตุเย่ซื้อมา
เดี๋ยวจะไปหาซื้อเสื้อแขนยาว
ใส่น้ำปลาแล้วครับ
เออจะควักเงินตัวเอง
พริกไทยครับ
นี่
เอาเลย
เสื้อกันยาวอะไรลูกมันจะหมดแล้วมันหมดหน้าหนาวแล้ว อ้อมาทุบไข่ให้พ่อหน่อยทุบไข่ใส่เลยนี่เอาแบบไข่ลวกเลย นี่ไข่อยู่นี่ไข่อยู่นี่เอามาแล้วนี่ไข่หนึ่งฟอง เพิ่ม นี่แหละครับ โอ้น่าจะขี่ข้างบนเนาะจะได้ถ่ายภาพสวยๆเอาละครับก๋วยเตี๋ยวผมนะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับ ไปทานกันเลยครับผมลืมน้ำส้มสายชู
ส้มเหรอ
ส้มแล้วบะโอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ